พี่เขาทักมาด้วยว่าเอองานมางานด่วนให้ได้ไหมหนูก็ ตกลงเลยว่าอ่าในใจก็เลยว่าไปค่ะ หนูก็กะจะถามรายละเอียดงานอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถามได้ไม่มากค่ะเพราะว่าเวลามันเร่งรีบหนูไปถึงงานบ่าย โมง ทำจนถึงสี่ทุ่มอะค่ะที่จริงงานเขาก็ยังไม่เสร็จแต่ว่า ก็ตามเลทที่เขาพูดนะคะว่าถึงสี่ทุ่ม กลับมาปุ๊บจนมาถึงประมาณวันจันทร์ ก็หนูก็ได้มาเห็นข้อความที่พี่เขาโพสต์บน Facebook ส่วนตัวของพี่เขา เป็นข้อความที่ค่อนข้างทำให้เสียขวัญกำลังใจในการทำงานของหนูมาก ซึ่งเป็นงานที่หนูตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดหนูก็ทำงานด้วยใจบริสุทธิ์ทำงานด้วยความสุจริตทุกอย่างหนูทำด้วยความเต็มใจหนูก็ไม่คิดว่า หนูต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรประมาณนี้การเป็นสาวสองมันผิดไหมที่ต้องมาทำงานแบบนี้ที่ต้องมาเป็นพริตตี้แบบนี้ หลังจากที่โพสต์ Facebook ไปก็มีคนแชร์มีคนมาให้กำลังใจเยอะค่ะก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะแล้วก็ อยาก ขอโทษพี่เขาด้วยที่หนูอาจจะไม่ได้บอกหรือว่าแจ้งประวัติอะไรไป
วันนั้นจัดแข่งรถครับ ที่สนามแข่งรถขาดงครับ นี่ก็ได้ ให้น้องเขาติดต่อเรื่องพริตตี้มาครับ นี่เขาส่งโปรไฟล์พริตตี้มาแล้วผมก็ add ไปแล้วก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นแบบสาวประเภทสองนี่ครับก็ได้ติดต่อว่าจ้างให้มา ทำงานในสนามนี้ครับ เสร็จงานแล้วเราถึงรู้ว่าเป็น สาวประเภทสองนี้ครับมันก็เกิดการล้อเลียนกันในสนามอย่างนี้ครับช่วงวันอาทิตย์อย่างนี้ครับ ปกติจัดแข่งมาสิบเอ็ดปีนี่ก็เป็นผู้หญิงล้วนหมดเลยครับ ไม่ไม่เคยเจอกะเทยครับโดยหลักส่วนใหญ่นะครับก็วัยรุ่นที่ไปแข่งรถเขาก็ชอบผู้หญิงกันอย่างนี้ครับสาวสวยน่ารักอย่างนี้ครับ ครับประมาณนะครับ เราก็ต้องทำตามที่เขาอยาก อยากมีอยากต้องการนี้เวลาถ่ายรูปร่วมอย่างนี้ครับ ครับเพราะมันต้องถ่ายรูปร่วมกันตลอดอย่างนี้ครับมันมันเป็นการทำงานที่ผิดพลาดของผมเองครับครับเราไม่ได้แคสงานไม่ได้ เรียกน้องเขามา test คือเรียกแล้วเขาไม่มาตอนนั้นเขาเงียบไปเลย ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่มา test ตอนนั้นครับเขาคง คงกลัวรู้ว่าเป็นกะเทยหรือเปล่าคงไม่รู้นะครับ ที่แรกเราก็โพสต์กันหยอกหยอกกันกับน้องแซวกันอย่างนี้ขำๆกัน พอมัน ไม่รู้ว่าตัวนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอย่างนี้ครับ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับก็ ขอโทษน้องเขาไปแล้ว ส่วนที่ บรรดาสาวก สาวประเภทสองเขาแล้วก็พวกข้างใครอย่างเงี้ยมัน ลุมด่าผมโดยไม่ดูดูโจทย์หาว่าผมเหยียดเพศผมก็ รู้รู้สึกเสียใจอยู่นะครับครับผม
แล้วเราในการในการจัดครั้งต่อไปเรา
ครับ
เรากำหนดไหมครับหรือว่ายังจะต้องเป็นสาว
ก็ <laughs> ต้องเหมือนเดิมครับต้องเป็นผู้หญิงครับผมขอเป็นผู้หญิงนะรายการอื่นเดี๋ยวเป็นกะเทยหรือว่าเป็นสาวเป็นซองก็แล้วแต่เขาครับแต่รายการผมก็ขอเป็นผู้หญิงแล้วกันครับครับผม ถ้า พี่ผิดพี่ก็ขอโทษแล้วกันนะครับที่พี่โพสต์ให้น้อง ได้รับความเสียหายหรืออับอายอย่างนี้นะครับครับผม ขอโทษน้องตำแตมด้วยนะครับครับ